โอเคฮะ เราก็ ขอสวัสดีกันก่อนเลยนะฮะ ตอนนี้ก็จะมาเล่น Minecraft ใน part 2นะฮะ อันนี้เบอร์เราไปเลย โอเค ต้องขออภัยด้วยนะฮะ คลิปแรกมันเสียงเบามากเลย เพราะมันดึกครับ ผมไม่อยากพูดมาก ไอ้ไก่ อยู่เหมือนเดิมไหมเนี่ย ไอ้หนู เฮ้ย โอ้โห โอ้ ขยายพันธุ์ไวยัง คลิปที่แล้วเหลือแค่ตัวเดียวเอง โอ้โห ตรงนี้ก็ โอเคฮะ ตัดไม้จนขวานหมด แล้วค่อยสร้างบ้าน ตอนนี้เป็น ก็ประมาณใกล้จะ ประมาณเลยเที่ยงได้แล้วนะ เวลาในเกมนะ เท่าที่ผมกะ ระยะ เอ้ย กะเวลา แล้วก็ตัดต้นไม้ไปก่อนฮะ ตัด ตัด ตัดฮะ จนกว่าขนจะหมด แล้วเราถึงจะได้สร้างบ้าน บ้านนี่ต้องเอาไม่ค่อยเลิศเท่าไหร่ เอาพออยู่ได้ก็พอแล้วนะฮะ ประหยัด เราต้องประหยัด ขุดไป ไปเรื่อยๆฮะ เฮ้ย จะมืดแล้วนี่หว่า เฮ้ย เฮ้ย จะมืดแล้ว โอ้ ไก่ กิน แล้วไปสร้างบ้าน คึกคัก ต้องคึกคัก มาเว้ย เฮ้ย เฮ้ย จะมืดแล้ว ทำไงดีอะ เฮ้ย ไงดีวะ เดี๋ยวงั้นเราทำไฟก่อนเลย ต้องมีสติฮะ ในยามคับขัน เอ้ย สติ๊ก เอ้ย อย่ามาหลอกหลอนกันเลย โอ้ งั้นผมขออาศัยอยู่ในนี้ไปสักพักก่อน นะฮะ แล้วเราก็ไปสร้างบ้านกัน ใช่แล้ว เป็นอะไรที่ดีมาก เราต้องหลบพวกซอมบี้ก่อนนะ คิปเปอร์ เอ้ย มืดจริงๆนะเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยว แสงโอเค เฮ้ย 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 โอเค ปลอดภัยแล้ว ปักไฟไปสักหน่อย ความสว่างของ ชีวิต เราก็มาเคลียร์พวกนี้ก่อนเลยฮะ โอ้โห แพร่เชื้ออย่างไว เฮ้ย อู้ ขอโทษฮะ แป๊บนึง เอาใหม่ โอเคฮะ โอ้โห โอเคฮะ มาไฟพวกนี้ต่อ เอ้ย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  เฮ้ย จับเนื้อเพื่อนทำไมนะ โอ้ ไม่ drop ชุดทองอะ น่าเสียดาย ปักไฟทั่วๆฮะ ได้ไม่เกิด แถวนี้ไม่มีอะไรแล้วเหรอ เฮ้ย มีนี่หว่า ทำไมมันลึกลับอย่างนี้เนี่ย เฮ้ย ขุดไปฮะ เผื่อมี สักนิดก็ยังดี กลับ เฮ้ย ว้าวว้าวว้าวเมาเมาเมา เมานะฮะ ไม่ใช่เมา เอ้ย อิ่ม ของพวกนี้นี่ เอาไปเลยแล้วกัน ที่ขุดดิน ใช้มือดีกว่า ใช้ดิน นิดหน่อย เอ้ย มีอีกนี่หว่า โอ้โห อ่าน เอาจงใจให้ เอ้ย ไก่ลงมาทำไมเนี่ย เฮ้ย โอเคฮะ เอายัง ยังไม่โอเค โอเค อันนี้เราก็จะปิดไว้ก่อน เรา ต้องไปสร้างบ้านกันก่อน เราค่อยมาทำฟาร์ม EXP เอ้ย ไก่ ไก่ ขึ้นมาด้วยกันไหม ขึ้นไหม มาไหม อ๋อ โอเค ตันทางขึ้นด้วย เดี๋ยวมันมาตุ๋ยอะ เมื่อไหร่จะเช้าเนี่ยฮะ โอ้ อีกแล้วไง เอาไงดีเนี่ย เล่นเต็มจอเลยดีไหมเนี่ย ปัญหานี้ หรือจะไปบู๊ดี หรือบู๊ก็ดีนะ ทำไมของเยอะอย่างนี้เนี่ย ไปบู๊สักนิดสักหน่อยอ่ะ อันนี้ใช้พังๆไป เฮ้ย แถวนี้โล่งเลย ต้นไม้ ไปหมด เฮ้ย โอ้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  ใช้อันเก่า มานี่เลย นี่ นี่ กลัว creeper ตุยยัง โอ้โหแมงมุมเยอะ โอ้โห บางระจันบางระจันบางระจันมีอายุอยู่ทุกวันเพ็ญเดือน12ตายแล้ว แมงมุมแมงมุมจ๋า ทำไมความหิวมันลด โอ้โหบนหัว ตกมานี่ นี่นี่แน่ เฮ้ยเลือดเฮ้ยจะตายแล้วเฮ้ย โอ้โหของเต็มเลย ให้มาแป๊บเดียวเอง กินก่อน เมื่อไหร่อันนี้จะหมดเนี่ย เฮ้ยเกือบตก รอเลือดเรารีเจนสักพักก่อนฮะ โอ้โหเมื่อกี้ <laughs> บางระจันโอ้ขี่แมงมุมฮะไม่ได้ขี่ควายเอ้ยพังจนได้ เฮ้ยเราใช้แมงมุมในการทำขนแกะได้นี่นะ ได้อันเดียว โธ่เว้ย ฆ่าตั้งหลายตัวได้ขนแกะมาอันนึงกับเศษ2เอ้ย เดี๋ยวก็จะจบกันอีกแล้วนะฮะ เพราะว่าคลิปเวลามีจำกัดนะ ต้องขออภัยอย่างยิ่งเอาเฮ้ย ผมก็จะพยายามเล่นให้เร็วๆนะฮะ เราไปล่าแมงมุมดีกว่า จะได้มีเตียงนอนสักที เพราะเรายังไม่ได้ไปไกลเลย เราขี้เกียจเดินไปไกลนะฮะ ขี้เกียจหาแกะเลยต้องฆ่าแมงมุม ปักสักนิด เฮ้ย Enderman โอ้โอ้ มาแมงมุมมาเฮ้ย Enderman อย่านะ ยอมนะ ไม่กล้า เดี๋ยวตาย เอ้ยอย่าเสียว เออ ไปดีกว่า เดี๋ยวตอนสุดท้ายตอนหลังๆก่อนเราค่อยไปบู๊มันไก่น้อย แมงมุมจ๋า เฮ้ย เฮ้ย เห็นแวบๆนั่นไง ทำไมแมงมุมเยอะจังอะ โอ้โหสเกล โอ้โหมันยิงกันเองมานั่งดู โอ้ไอ้นั่นไม่แม่นเลยนะ โอ้ เยี่ยม โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย อย่านะเฮ้ย อย่านะ เฮ้ย ของเต็ม ข้าวไม่จำเป็น ไม่จำเป็นนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นเว้ย โอ้ ขอพักแป๊บนึงฮะ เดี๋ยวเรามาบู๊ต่อในคลิปหน้าฮะ โอ้โห เวลามีจำกัดจริงๆ ขอโทษด้วยฮะ โอเค ไหนเจ้าแมงมุม มันได้มาเท่านี้เอง ก็ขอจบเพียงเท่านี้แหละฮะ